ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการไปกับมนุษย์ล้อของผมก็ได้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนำความปรารถนาดีจากท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง หรือว่าพี่แจ๊ดของ พวกเราหลายๆคนโดยเฉพาะคนพิการนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาพบกับพี่ชายนะครับนั่นก็คือพี่ประเสริฐนะครับซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในสมาคม คนพิการจังหวัดปทุมธานีได้มีโอกาสนำเมตรนะครับ3ลังใหญ่ๆนะครับเพื่อที่จะให้ทางพี่เสิร์ชได้มีโอกาสไปมอบให้กับคนพิการเวลาคนพิการมีความเดือดร้อนครับพี่เสิร์ชก็อยากให้พี่เสิร์ชได้นำไปมอบเพราะว่านี้เป็นแมส อย่างดี ซึ่ง สามารถใช้ได้ทั้งเด็กกับผู้ใหญ่
ครับ
นะครับเจอครอบครัวคนพิการที่เป็นเด็ก ก็สามารถมอบให้ได้พี่เสิร์ช
ครับ
ครับที่นี่ อยู่ ที่ทำการอยู่หลังวัดแสงสรรใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ถ้าคนพิการท่านไหนอยากได้ก็มาเอาที่นี่ก็ได้เนาะ
มา ครับผมได้ครับ
ครับ ก็ยินดีต้อนรับเสมอนอกจากวันนี้นอกจากจะมาหาพี่ชายแล้วท่านผู้ชมวันนี้จะมา ให้พี่ชายซ่อมรถด้วย
ครับ
หลังจากที่ออกถ่ายทำรายการเนี่ยทั่วจังหวัดปทุมธานีรถนี่พังแล้ววันนี้ก็จะให้พี่เสิร์ชดูเรื่องเบรกให้หน่อย
ได้ครับ ได้ครับ
นะครับ พี่เสิร์ชครับ อยากจะบอกอะไรกับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสำหรับแมสบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณครับท่านนายก จังหวัดนะครับที่บิ๊กแจ๊สแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับที่
ครับ
ให้บริจาคสิ่งของเครื่องใช้ กับผู้พิการนะครับแมสนะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
แมส ก็คนพิการจะได้ใช้กันทั่วหน้าเนาะพี่เสิร์ชนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
พี่เสิร์ชแล้วอย่าง พวกผักเผือกยังปลูกอยู่ไหม
ปลูกอยู่ครับ
แล้วเดี๋ยวผมขอโอกาสขอดูแล้วก็
ได้ครับ
จะได้มีโอกาสบอกกับพี่น้องว่า ปลูกนี่กี่วันนะพี่ที่จะได้ผลเนี่ยสมมุติว่าปลูกวันนี้สมมุติว่าปลูกวันนี้
ก็ประมาณ 45 วันเนี่ยถ้าผักสลัด
45 วันนะชัวร์ๆนะ
ครับ
จะได้มีโอกาสบอกกับท่านผู้ชมที่
ถ้าผักสลัดได้45 วันเต็มที่ตั้งแต่
ซึ่งเป็นผักออร์แกนิกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ไม่ใส่สารเคมีเลย
ไม่ใส่เลย
โอ้โหปลอดภัยเลยเนาะ
เออปลอดภัยครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เสิร์ชมากนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับให้
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รายการไปกับมนุษย์ล้อนำความปรารถนาดีจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับตามผมไปดูแปลงผักต่างๆแล้วก็ไปดูขั้นตอนในการให้พี่เสิร์ชนะครับซ่อม
ครับ
วินแชร์หรือว่าซ่อมเบรกนะฮะเบรก ราคาวินแชร์คัน 2-3 หมื่น แต่เบรกพังเรียบร้อยเลยพี่เสิร์ช <laughs> หัวทิ่มไปทิ้งแล้วท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอันตรายจริงๆและอย่าลืมนะครับ
ได้ครับ
ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เรายังอยู่ในสภาวะ นะครับการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งจะจับอะไรก็ฉีดแอลกอฮอล์ให้เป็นนิสัยอย่างผมเนี่ยเป็นโรคจิตซะแล้ว ติดแอลกอฮอล์เราต้องอยู่กับมันให้ได้เดี๋ยวตามผมไปดูแปลงผักต่างๆไปดูวิธีการซ่อมนะครับวันนี้รายการวันนี้เป็นรายการพิเศษแล้วกันขอบคุณครับ
ครับ
ทุกครั้งนะท่านผู้ชมที่ เวลารถวีลแชร์มีปัญหาหรือว่า กายอุปกรณ์อะไรอย่างมีปัญหาก็ต้องมาพึ่งพาพี่เสิร์ชนะครับ
ข้างไหนข้าง
ซึ่งสองข้างเลยครับพี่สองข้างเลยข้างนี้เบรกมันแล้วไม่ค่อยอยู่
อืม
ข้างนี้เวลานั่นเนี่ยมันจะรูดออกงี้รูดออกงี้คืออยากให้อยู่พี่เสิร์ชดูให้หน่อย
รูดเลย อืม ตัวต้น
ต้องเลื่อนอะไรออกมาหรือ มันไม่ค่อยอยู่พี่แต่
อืม
เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนพิการหลายคนก็ยังอยู่ในสมาคมแห่งนี้ ก็ตื่นมาก็ ส่วนหนึ่งก็ทำนะครับท่านผู้ชมอย่างเช่นรดน้ำนะครับรดน้ำแล้วก็ ดูแลความ เรียบร้อยภายในสมาคม ซึ่งสมาคมแห่งนี้ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับก็อยู่บริเวณหลังวัดแสงสรรนะครับอยู่ในเขตเทศบาลนครรังสิตนะครับ ก็เป็น สมาคมที่ ทำให้คุณภาพชีวิตของคนพิการในจังหวัดปทุมธานี ดีขึ้นสมาคมแห่งนี้นำโดยนายกเขื่อนนะครับแต่วันนี้นายกเขื่อน ติดภารกิจเนื่องจากใกล้สงกรานต์วันนี้ ผมดีนะวันนี้ได้มีโอกาสมาไวเพราะปกติแล้วพี่เสิร์ชก็ต้องกลับ
อืม
ต่างจังหวัดนะครับซึ่งมันอยู่ในช่วงเทศกาลใช่ไหมพี่เสิร์ช
ใช่ครับ
กลับที่จังหวัดอะไรพี่
เยี่ยมมาก ไปการนะครับพี่
อำเภอ
เราขวัญเราขวัญ
ลงขวัญโอ้ นี่
ดูก่อน
เปรียบเสมือนหมอท่านผู้ชม ดูอาการแล้วจะรู้เหมือนดูคนไข้ครับ ผมไปให้ ช่างซ่อมจักรยานช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ดูแล้วเขาทำไม่ได้เขาบอกเขาไม่มีอุปกรณ์ น่าจะเอาตรงนี้เลื่อนน่าจะเลื่อนตรงนี้พี่เนี่ยมันเลื่อนเนี่ยมันเลื่อนได้ตรงนี้ เลื่อนออกมานิดนึงเนี่ยมันจะอยู่พอดีเลยให้ตรงนี้มันเดี๋ยวออกมาทางนี้ ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ที่สมาคมคนพิการก็ได้รับพิธีกรรับเชิญในการสาธิต ในการปลูกผัก นะครับนี่ผักอะไรฮะป้า
อันนี้ยังไม่ได้ลงค่ะ เพียงเพาะ
ถ้าปลูกเนี่ยเป็นผักอะไรป้า
เป็นผักไอ้
โอ๊ก
จะเป็น red oak
ครับ
หรือว่า green oak อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ยังเพาะอยู่
ครับ อ๋อ
อันนี้ยังเพาะอยู่ใกล้จะลงแล้ว
อ๋อเนี่ยเปิดป้าเปิดให้ดูหน่อย
อืม
นี่อันนี้เพาะแล้วท่านผู้ชม
จ้ะ
วันนี้มาถ่ายเขามีงานพอดีว่าแสงสรรนะ
เนี่ย จ้ะ
เสียงอาจจะเสียงรบกวนไปหน่อยนะครับ
จ้ะเพราะว่าอันนี้เพาะเริ่ม
เนี่ยอัน นี้กำลังเพาะแล้วก็จะเอาลงนี่ใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะเอาลงแปลงค่ะ
เพาะทุกแปลงหรือว่าจะเพาะนี่แล้วก็ใส่ได้หมดเลย
ก็ใส่ได้หมดเลย
แปลงเพาะมีแปลงเดียวนี่ใช่ไหม
มีหลายแปลงค่ะทำไว้แล้วเตรียมแล้วแต่ยังไม่ได้ลงค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้ว ต้องเอาฟางใช่ไหมป้า
เอาฟางปูก่อน
ปูเพราะอะไรป้าให้มันดินมันอุ้มชุ่ม
กัน ไม่ให้ดินมันขึ้นไม่ให้ดินมันขึ้นโดนต้นผักค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็มันจะ กบโคนได้ดีด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถ้าเราไม่ปูฟางก่อนรดน้ำดินมันก็จะขึ้นมา
อันนี้ก็ กันฝนเนาะ
จ้ะ
กันฝนกัน
กันฝน ได้
จริงๆถ้าลงด้วยมันก็จะกันแมลง
จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ ก็เสร็จแล้วก็ พออันนู้นลงแล้วใช่ไหมป้า
ลงแล้วค่ะ
ครับไปดูกันเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูที่ลงแล้วครับ
จ้ะ จ้ะไปทางนี้ตอนนี้ก็ได้
สมมุติว่า ป้าถ้าสมมุติว่าเราปลูกวันนี้ แล้วนับอีก45วัน
จ้ะ
ก็สามารถเก็บขายได้เลย
จ้ะ
และทุกวันนี้สมาคมนะครับป้า
จ้ะ
สมาคมนี้ส่งขายที่ไหนฮะหรือว่ามีคนมาซื้อเอง
ก็ขายทั่วๆไปมีลูกค้าประจำอยู่
อ๋อ
ประมาณ5 ราย6 รายค่ะ
อ๋อ โอ้มีลูกค้าประจำด้วยครับอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็
โอเค
เก็บไปขายตรงเคียวเพชร
อ๋อเคียวเพชร
ตรงปั๊มน้ำ ตรงเคียวเพชร
อ๋อ
จะมีคนขายอยู่ที่นั่นค่ะ
โอเค
เป็นคนพิการค่ะ
เป็นคนพิการนะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูที่ลงแล้วนะครับไป
จ้า จ้า
เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้แปลงที่ลงแล้ว
อันนี้เป็นต้นคอสค่ะ
ต้นอะไรนะป้า
ต้นคอสค่ะ
ต้นคอสนะครับนี่ครับ
จ้ะ
ท่านผู้ชมต้นคอสแล้วก็ ป้ายนี้เป็นป้ายจาก
จ้ะ ร้านกาแฟ
ได้รับความอนุเคราะห์จากมหาลัยกรุงเทพเนาะ
จ้ะ
ครับ
จากม.กรุงเทพค่ะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวตามมาเลยมาดู นี่ครับ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมนี่ลงแล้วนี่กำลัง
อันนี้ลงแล้ว
ลงแล้วกำลังที่จะรอการ
อ่า
ให้มันโตกว่านี้
ใช่ค่ะ
ให้กำหนดวันก็จะเด็ดขายแล้ว
จ้ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ
อืม
คิวเพจตรงไหนป้าอยู่ไหน
ตรงปั๊มน้ำมันตรงปากคลองสองค่ะ
โอ้ปั๊มน้ำมันตรงคลองสองนะครับ
จ้ะ
จะมีขายประจำเวลาออก
จ้ะ
และที่นั่นจะมีคนพิการ
จ้ะ
จำหน่ายเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้
จ้ะ จ้ะ
ท่านผู้ชม
อัน
อันนี้อะไรป้า
นี้เป็นต้น Red Oak ค่ะ
อันนี้ red oak ครับผู้ชมมาดูใกล้ๆนี่เลยฮะมาดูใกล้ๆ
อ่า อ่า
red oak จะสีอย่างนี้นะครับ red oak
Red Oak
นะใน red oak
และอันนู้นเป็น Green Oak สีขาวเป็น Green Oak
ถ้าสีขาวนี่ออกสีเขียวนี่ก็เป็น
อ่า
green oak ครับท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆเลย
จ้ะ จ้ะ
นี่คนพิการที่นี่ปลูกกันหมดเลยนะครับ
จ้ะ
คนพิการที่นี่
จ้ะ
ซึ่งมีคุณป้าเนี่ยจะมาคอยช่วยเหลือที่สมาคมตลอดเวลา
อ่า จ้ะ
นะคือมาเป็นแม่บ้านให้กับสมาคม
จ้ะ จ้ะ
นะครับ อันนี้อะไรฮะป้าน้ำนี่ไหม
ตอนนี้ระบบน้ำของฟีฟ่ามาทำให้
ให้น้ำ อ๋อ ใครทำให้นะป้า
ของฟีฟ่าอะไรน่ะ
อ๋อของฟีฟ่าอะไรนะโอเค
จ้ะจ้ะ มาทำให้ อันนี้เป็นต้นเล็ก อันนี้เป็นต้นเล็กอ่ะไอ้คุณเต๋
คุณผู้ชมมานี่
อันนี้เป็นต้นเล็กเพิ่งลง
ท่านผู้ชม เนี่ยดูอ่ะ อันนี้เริ่มโตครับท่านผู้ชมแต่ก็รอมันยังไม่เต็มที่รอวันจำหน่าย
จ้ะ จ้ะ
ผักที่นี่แต่ละอย่างไม่ใส่สาร
ไม่ได้
ไม่ใช่สารเลยฮะเป็น
ฉีดน้ำหมักของทำเอง
เป็นสารอินทรีย์ทั้งนั้นเลย
อันนี้ลงแล้วอันนี้เพิ่งจะเริ่มลงได้2 วัน
ท่านผู้ชมครับนี่ อันนี้ลงนะครับอันนี้
อันนี้เพิ่งเริ่มลงได้2 วัน
เนี่ย นี่ท่านผู้ชม ตรงโน้นที่เราดูที่เขาเพาะแล้วตอนนี้เอามาลงฮะเห็นไหมต้นเล็กๆฮะเนี่ยต้นเล็กๆเล็กๆเนี่ยคือเอามาลงใหม่ๆ
จ้ะ
รอ อันนี้ก็เหี่ยวไปหน่อยเดี๋ยวโดนน้ำก็ฟื้นนะครับก็เริ่มนั่น
จ้ะ อันนี้ลงได้2
ก็
วัน
พอลงได้มันก็จะมาเป็นอย่างนี้ฮะ green oak เนี่ยมันก็จะมาเป็นอย่างนี้ green oak
อันนี้
ครับ
Green Oak
สาเหตุที่มาถ่ายรายการซ้ำแล้วซ้ำอีก
จ้ะ
กับกิจกรรมคนพิการเนี่ยเพราะว่าอะไรครับท่านผู้ชม
จ้ะ
เพราะว่าต้องการจะประชาสัมพันธ์ ให้กับบุคคลได้มีโอกาสสนับสนุนสมาคมคนพิการของเราจังหวัดปทุมธานี
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใดที่ชอบรับประทานผักที่นี่ปลอดภัย
จ้ะ
แล้วก็ปลูกโดยคนพิการ
จ้ะ
ก็อยากจะรณรงค์และจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องที่ชมรายการไปกับมนุษย์ล้อเนี่ยได้มีโอกาสอุดหนุนนะครับคนพิการซึ่งไม่เป็นภาระให้กับสังคม
จ้ะ
เดี๋ยวไปดูตรงโน้นป้าไปดูตรงหน้า
อันนี้เป็นต้นฟินเล่
อะไรนะ
ต้นฟินเล่ต้นฟินเล่
ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆจะได้จำไว้
ต้นกินเล่
หลังจาก red oak แล้วก็ green oak อันนี้กินเล่
ฟิน เล่ อันนี้ทานอร่อยมาก
กินเล่ อันนี้อร่อยนะครับสีก็จะเข้มหน่อยสีจะเข้มหน่อยนะครับ
จ้ะ จ้ะ
กินเล่ นี่ฮะสวย นี่ก็
ดูพริก
มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะท่านผู้ชม
จ้ะ
นี่
อันนี้ต้นผักคะน้า ผักคะน้าผักไทย
อ๋อนี่ โอ้มีผักคะน้าด้วยนะโอ้นี่ผักคะน้า
จ้ะ อ่า
นี่ฝีมือคนพิการปลูกอันนี้เป็นผักคะน้าครับตอนนี้กำลังออกช่อกำลังสวยนะครับแต่ยังไม่ถึงเวลาตอดอันนั้นเป็นอะไรครับป้า
จ้ะ จ้ะ ผักคะน้าเริ่มลงได้
ดูอันนี้เลย
อันนี้ลงได้ประมาณ
อันนี้เริ่มโตครับ อันนี้เริ่มลงครับท่านผู้ชม
5 วัน อันนี้ลงได้5 วัน
แถวนี้จะเป็นผักคะน้าเนาะ
จ้ะผักคะน้ากับผักกวางตุ้ง
อ๋อแถวนี้ ผักกวางตุ้งเนาะผักกวางตุ้งกับผักคะน้า
จ้ะ อันนี้จะปลูกผักไทยทั้งแถบ
อ๋อผักไทยนะ
จ้ะ
ช่วงนี้จะเป็นโซนผักไทยฮะ แล้วในนี้
ในนี้เป็นโรงแคนตัส <laughs>
อ๋อแคนตัสโอเคเข้าไปดูสักหน่อย
ไป
มาแล้วครับเข้าไปดูสักหน่อย
มาแล้วไปดู
นี่ครับ
อันนี้ปลูกแคนตัส
นี่แคนตัสนะครับก็เพาะ
จ้ะ
ปลูกกันคนพิการทั้งนั้นนะครับเข้ามาอยู่ในนี้อาจจะร้อนหน่อย
จ้ะ จ้ะ
เพราะเป็นโรงนะครับ ก็ได้รับความสนับสนุนจาก
จ้ะ
สมาคมหรือว่าองค์กรเอกชนต่างๆนะครับ
จ้ะ
องค์กรเอกชนต่างๆ ก็ อันนี้ก็ สวยพิเศษรอโต ขยายแม่พันธุ์
จ้ะ
จะเริ่มปลูกตั้งแต่7 ธันวาเนาะ
จ้ะ
นี่จะมีวันเวลาบอกนะครับ
อ่า
อย่างนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับเริ่มโตแล้ว นี่เวลาใครเป็นแฟนแคนตัสนี่สามารถมาหาซื้อได้ที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็เรียนไปยังท่านผู้ชมที่ชอบแคนตัส
เดี๋ยว
เขาเรียกว่าดอกไม้มีหนามก็เชิญได้ที่นี่นะครับเชิญได้ที่นี่นะครับ
จ้ะ เดี๋ยวเปิดร้านกาแฟจะออกไปตั้งขาย <laughs> จ้ะ
อ๋อ เมื่อไหร่พอรู้ไหมป้า
นายกบอกว่าประมาณอีกเดือนกว่า
อีกเดือนกว่านะ
เพราะว่าเขาจะมาปรับปรุงโครงสร้างข้างใน
แล้วก็อุปกรณ์
จ้ะรออุปกรณ์ค่ะ
ยังอุปกรณ์ใช่ใช่ ซึ่งเป็นร้านกาแฟ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะไปอินเสิร์ตให้ดู
จ้ะ
ร้านกาแฟแต่ยังไม่เปิดเนาะ
จ้ะยังไม่เปิดค่ะ
ครับ
อุป
ครับนี่ก็เป็นร้านกาแฟแล้วก่อนจะขึ้นกาแฟเนี่ยก็มีอารยสถาปัตย์นะครับ friendly design สำหรับคนทุกวัยอย่างป้านี่ก็เป็นผู้สูงอายุ
จ้ะ
อย่างผมก็เป็นคนพิการก็สามารถใช้ร่วมกันได้ครับก็ไปอย่างนี้ผมมาคนเดียวผมก็ขึ้นได้
จ้ะ
ครับนี่เห็นไหม นี่ friendly design นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟเนาะ
จ้ะ
ร้านกาแฟก็รออุปกรณ์ ซึ่งโครงสร้างก็สร้างเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีสองด้านนะครับ
รอตกแต่งภายใน
ข้างหน้านี้ แล้วก็ใครมาข้างๆก็เห็นนะครับ
จ้ะ
ซึ่งผู้คนที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะได้มีโอกาสมาสนับสนุน มาอุดหนุนกันได้นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นโครงสร้าง ที่ทางสมาคมคนพิการจังหวัดปทุมธานี โดยการนำของนายกเขื่อนสุปันบุตรเนี่ยก็ได้มีโอกาสคิดริเริ่มโครงการต่างๆ เพื่อจะให้คนพิการนั้นมีโอกาสอยู่ดีกินดี คนไหนที่ตกงานก็สามารถมาทำงานที่นี่ได้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะ ทำตัวให้มีคุณค่า อย่างคุณป้านี่ก็ เป็น
เป็นแม่บ้านด้วยแล้วก็ช่วยดูแลด้วยค่ะ
เป็นแม่บ้านด้วย ช่วยดูแลทุกอย่างเลยครับ แกก็สูงอายุ
จ้ะ จ้ะ
ทางสมาคม หรือว่านายกเขื่อนก็ได้ให้ป้า มาอยู่ที่นี่
จ้ะ
ค่าแรงนิดๆหน่อยๆพอกันช่วยถูๆไถๆกันไปครับ
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าสมาคมก็ไม่มีรายได้นะครับ
จ้ะ
เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมรายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเปคองเตยเนี่ย ถ้าอยากจะสนับสนุน หรือว่าอยากจะนะครับ เข้ามาดูแลนะครับ เข้ามาดูแลคนพิการในสมาคมก็เชิญได้ที่สมาคมคุณป้าอยู่งี้ รายการไปกับมนุษย์ล้อนะครับ กับผมวันนี้ก็นอกจากจะนำแมสนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์รูปกระจ่างหรือว่าพี่แจ๊ดของผมเนี่ย แล้วก็ อีกหลายๆคนในองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้นำแมสมามอบให้กับสมาคมแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ โคเราจะต้องอยู่กับโควิดให้ได้ เพราะว่าจังหวัดของเราได้มีโอกาสนำร่องเปิดกันเป็นจังหวัดท่องเที่ยวสีฟ้า และการไปกับนุชล้อ ในวันนี้ขอบคุณคุณป้านะครับ เป็นอย่างสูง แล้วก็ เสาร์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนติดตามนะครับสำหรับเสาร์นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ